สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ JoonnerMy และในคลิปนี้ผมก็จะมาจัดอันดับ สิบ ที่สุดของหนังแอคชั่นที่ ไอ เอ็ม ดี บี ได้บันทึกเอาไว้ว่าภาพยนตร์เหล่านี้เป็นที่สุดของหนังแอคชั่น เรามาดูกันดีกว่าครับ ว่าจะมีเรื่องอะไรกันบ้าง ก่อนที่เราจะไปรับชมกัน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน JoonnerMy เอาไว้ด้วยนะครับ อันดับที่ สิบ องค์บาก หลายคนคงจะคุ้นกับคำโปรยในช่วงนั้นว่าไม่ใช้สลิง ไม่ใช้ตัวแสดงแทน กับภาพยนตร์ที่น่าจะเป็นอันดับหนึ่งหนังแอคชั่นของเมืองไทยก็ว่าได้ครับ สำหรับองค์บากที่เข้าฉายในปี สองพันสาม หรือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ก็ได้เข้ามาติดใน top chart ที่สุดของภาพยนตร์แอคชั่น โดยเป็นเรื่องราวของทิง หนุ่มบ้านหนองประดูสู่มหานคร เพื่อตามหาเศียรพระองค์บากที่ถูกขโมยไป ภาพยนตร์เรื่องนี้เต็มไปด้วยฉากแอคชั่น ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้หรือฉากไล่ล่าที่ได้นำศิลปะแม่ไม้มวยไทยมาใช้งานได้อย่างสวยงาม และฉากแอคชั่นที่ดีที่สุดของหนังเรื่องนี้ก็คงจะไม่พ้นฉากนี้แหละครับ
Fuck Muay Thai! บาทาลูกพัก
และภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้คะแนนไปสูงถึง เจ็ดจุดสอง เต็ม สิบ ได้คะแนน Metascore ไป หกสิบเก้า คะแนนครับ
John Wick.
อันดับที่ เก้า John Wick Chapter ทู ภาพยนตร์เรื่อง John Wick ต้องบอกเลยว่าเป็นภาพยนตร์ที่มีความเป็นแอคชั่นสูงอีกเรื่องหนึ่งที่เคยมีมา โดย John Wick มีทั้งหมด สาม ภาคกันแล้ว ทว่าในภาคที่ สอง นั้นได้รับคำชมที่เยอะที่สุดครับ ในภาคนี้ดำเนินเรื่องต่อจากภาคแรก และยังคงว่าด้วยเรื่องราวของ John Wick นักฆ่าปลดเกษียณที่จำต้องกลับหวนคืนสู่วงการนักฆ่าอีกครั้ง หลังสุนัขของภรรยาที่เพิ่งจากไป เพราะถูกฆ่าโดยลูกของมาเฟีย พร้อมกับมิติใหม่ของความเป็นหนังแอคชั่น โดยการใช้ปืนสู้ในระยะประชิดนั่นเอง ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ ได้คะแนนไปสูงถึง เจ็ดจุดห้า เต็ม สิบ และได้คะแนน Metascore เจ็ดสิบห้า คะแนนครับ อันดับที่ แปด Mission: Impossible - Fallout เป็นอีกหนึ่งแฟรนไชส์หนังแอคชั่นสายลับ Mission Impossible นั่นเองครับ โดยปัจจุบันนี้ก็มีออกมาให้เราได้ชมกันถึง หก ภาคแล้ว และเรื่องที่เป็นที่สุดก็คงจะเป็นภาคล่าสุดกับ Mission: Impossible - Fallout นี่แหละครับ กับเรื่องราวของอีธานฮันที่ต้องออกปฏิบัติการอีกครั้ง เพื่อกอบกู้โลกจากเหล่าอาชญากร แม้ว่า signature ของหนังเรื่องนี้จะเป็นการวิ่ง
Run.
แต่ถ้าว่าฉากแอคชั่นมันๆ ก็ยังมีให้เราได้ชมกันอย่างจุใจอยู่เหมือนกันนะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับได้คะแนนไปสูงถึง เจ็ดจุดเจ็ด เต็ม สิบ และได้คะแนน Metascore แปดสิบหก คะแนนนั่นเองครับ อันดับที่ เจ็ด ยิปมัน เป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์แนวแอคชั่นชีวประวัติของยิปมันครับ ที่ทำออกมาอยู่หลายเวอร์ชันพอสมควร แล้วเวอร์ชันของดอนนี่เยนนี่แหละครับ อาจจะเป็นที่จดจำของพวกเราคนดูได้มากที่สุดแล้ว โดยมีทั้งหมด สี่ ภาคด้วยกัน ทว่าภาคที่ได้รับคำชมมากที่สุดของแฟรนไชส์ก็คงจะไม่พ้นภาคแรกแหละครับ ที่เป็นเรื่องราวของยิปมัน สมัยยังอาศัยอยู่ที่ประเทศจีน ก่อนจะลี้ภัยมาที่ฮ่องกง ส่วนแอคชั่นของหนังก็คงไม่พ้นศิลปะการต่อสู้มวยหยงชุนของยิปมันล่ะครับ ที่ไม่มีศิลปะการต่อสู้แบบไหนจะรัวหมัดได้เร็วขนาดนี้แล้วล่ะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ เข้าฉายในปี สองพันแปด ทำคะแนนไปได้สูงถึง แปด เต็ม สิบ และคะแนน Metascore ห้าสิบเก้า คะแนนนั่นเองครับ อันดับที่ หก The Raid 2 Berandal อีกหนึ่งความภาคภูมิใจของเอเชียครับ ที่ทำหนังแอคชั่นบู๊ระห่ำออกมาชนกับฮอลลีวูดได้อย่างสวยงาม โดย The Raid นั้นเป็นภาพยนตร์ของอินโดนีเซียครับ เรื่องราวของรามา ที่ต้องปลอมตัวและแทรกซึมเข้าไปในองค์กรของมาเฟียสุดโฉดในเมืองจาการ์ตา เพื่อที่จะล้างบางแก๊งอาชญากรรม และล้างแค้นให้กับพี่ชาย โดยคิวบู๊ของหนังเรื่องนี้ต้องบอกเลยว่าจัดเต็มแบบ non-stop ดุดิบเถื่อนกว่าเรื่องไหนๆที่เคยมีมา ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ เข้าฉายในปี สองพันสิบสี่ ได้คะแนนไปสูงถึง แปด เต็ม สิบ และได้คะแนน Metascore เจ็ดสิบสาม คะแนนนั่นเองครับ อันดับที่ ห้า James Bond ศูนย์ศูนย์เจ็ด Casino royale นับว่าเป็นภาคแรกของเจมส์บอนด์ฉบับแดเนียลเครกล่ะครับ สำหรับเจมส์บอนด์ในภาคนี้ และเรื่องราวในหนังเองก็เป็นภารกิจแรกตั้งแต่ที่เขาได้รับรหัส ศูนย์ศูนย์เจ็ด มา เป็นหนังแอคชั่นแนวสายลับที่หลายคนยังคงจดจำฉากการทรมานสุดคลาสสิก ฉากนี้นี่แหละครับ
You are a funny man, Mister Bond. Ah! Yeah! Ah! Ah! Mm. Yes! Yes! Yes!
และในส่วนของความเป็นแอคชั่นก็มีไม่แพ้กันเลยล่ะครับลุ้นระทึกแบบนั่งไม่ติดเบาะกันเลยทีเดียว ในฉากการไล่ล่าช่วงต้นของภารกิจนั่นเอง ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับเป็นภาพยนตร์ที่มีฉากแอคชั่นมันๆที่เราต้องเอาใจช่วยตัวเอกของเรื่องอยู่ตลอดเวลาและด้วยเนื้อเรื่องที่เข้มข้นก็ทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้คะแนนไปสูงถึงแปดเต็มสิบและได้คะแนน Metascore แปดสิบคะแนนครับ
You didn't think it was gonna be that easy, did you?
อันดับที่สี่ Kill Bill Volume หนึ่ง เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ใช้ความเป็นหนังแอคชั่นได้อย่างสุดโต่งและรุนแรงแบบสุดๆสดๆเลยครับด้วยลายเซ็นอันเป็นเอกลักษณ์ของผู้กำกับอย่างเควินติน ทารันติโนจับอูมาเทอร์แมนมาใส่ชุดรัดรูปสีเหลืองคาดดำออกตามล้างแค้นศิษย์สำนักเดียวกันที่ทำให้วิวาของเธอต้องล่มและฉากแอคชั่นที่มันสุดแบบสดๆเลือดพุ่งกันอย่างท่อประปาแตกก็คงจะไม่พ้นการดวลดาบซามูไรแบบทั้งสำนักรุมเธอคนเดียวนี่แหละครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้คะแนนไปสูงถึง แปดจุดหนึ่ง เต็ม สิบ และได้คะแนน Metascore หกสิบเก้า คะแนนครับ อันดับที่สาม Mad Max Fury Road ดูหนังแอคชั่นจัดเต็มเลือดสาดด้วยซามูไรไปแล้ว ทีนี้เรามาดูหนังแอคชั่นซิ่งรถสุดบ้าระห่ำกันบ้างครับ กับ Mad Max ภาพยนตร์แอคชั่นแอดเวนเจอร์ไซไฟหลังโลกล่มสลาย ด้วยการวางพล็อตไล่ล่าสุดขอบทะเลทรายอันเวิ้งว้าง การสู้กันในระหว่างที่เข็มไมล์กำลังวิ่งไป และฉากแอคชั่นที่มันโคตรก็คงจะเป็นการต่อสู้ของเหล่าวอร์บอยนี่แหละครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับเข้าฉายในปี สองพันสิบห้า ได้คะแนนไปสูงถึง แปดจุดหนึ่ง เต็ม สิบ และได้คะแนน Metascore เก้าสิบ คะแนนเลยครับ อันดับที่สอง Terminator ทู Judgment Day มาดูการต่อสู้หน้าตายแบบไร้อารมณ์กันบ้างครับกับ Terminator ภาพยนตร์แนวแอคชั่นไซไฟเรื่องราวของ ที แปดร้อย หุ่นเหล็กนักฆ่าที่ถูกส่งย้อนอดีตมาเพื่อช่วยเหลือผู้กอบกู้อย่างจอห์นคอนเนอร์ในวัยเด็กให้รอดตายจากหุ่น ที หนึ่งพัน ที่ถูกส่งมาฆ่าจอห์นนั่นเองแม้จะเป็นหนังเก่ากว่า สามสิบ ปีที่แล้วแต่หนังเรื่องนี้ก็ยังถูกจัดให้เป็น The Best ของหนังแอคชั่นที่ยิงกันสนั่นจอ และฉากต่อสู้ในโลกอนาคตในตอนเปิดเรื่องก็ล้ำเกินกว่าใครในยุคนั้นเลยครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ทำคะแนนไปสูงถึง แปดจุดห้า เต็ม สิบ และได้คะแนน Metascore เจ็ดสิบห้า คะแนนครับ และในอันดับที่หนึ่ง The Matrix เป็นภาพยนตร์แอคชั่นไซไฟล้ำๆอีกหนึ่งเรื่องจากยุค เก้าสิบ ครับ เป็นหนังที่เฉิดฉายในเวลาเดียวกันที่หนังแนวนี้กำลังจะแตกดับกับเรื่องราวของนีโอที่ได้ตื่นขึ้นจากโลกจำลองเสมือนจริงที่ถูกปัญญาประดิษฐ์สร้างขึ้นและนำไปสู่การปลดแอกของมนุษยชาติในที่สุด ภาพยนตร์เรื่องนี้ประสบความสำเร็จในหลายๆด้านมากครับ โดยเฉพาะฉากแอคชั่นที่โด่งดังเป็นพลุแตกด้วยการนำเอาศิลปะกังฟูมาใช้ในการต่อสู้กันแบบเป็นจริงเป็นจังนำไปสู่การปูทางหนังแอคชั่นในยุคหลังๆที่หยิบยกศิลปะการต่อสู้ออกมานำเสนอกันอย่างมากมายและลีลาท่วงท่าเตะต่อยต่างๆของหนังเรื่องนี้ก็ยังคงเป็นภาพจำอยู่จนถึงทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นฉากหลบกระสุนของนีโอ ท่ากางขาเตะของทรินิตี้ และศิลปะการต่อสู้แบบกังฟูที่ว่ามานั่นเองครับ ทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้เข้ามาติดเป็นอันดับหนึ่งของชาร์ตนี้ครับโดยทำคะแนนไปสูงถึง แปดจุดเจ็ด เต็ม สิบ และได้คะแนน Metascore เจ็ดสิบสาม คะแนนครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ สิบ หนังแอคชั่นที่เราได้นำมาเสนอในคลิปนี้ต้องบอกเลยว่ามีหนังแอคชั่นมันๆดีๆอยู่อีกมากมายแล้วก็เชื่อว่าเพื่อนๆนั้นมีหนังแอคชั่นอยู่ในดวงใจกันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับคอมเมนต์แชร์กันหน่อยได้ครับว่าหนังแอคชั่นเรื่องไหนที่เป็นที่สุดของเพื่อนๆกันครับก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปต่อไปของ JoonnerMy เอาไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ